หลานจ้าน รอยแส้วินัยบนตัวเจ้า เจ้าเป็นศิษย์ตัวอย่างของตระกูลเสมอมา ไปทำเรื่องอะไรมากันแน่ ถึงได้ถูกลงโทษหนักอย่างนี้
ว่าเราจะเหมือนเดิมได้ไหมแค่อยาก
ตอบข้าสิ
รู้ที่ผ่านมานั้นฉันคิดถึงเธอสุดหัวใจ
บอยเดี๋ยวนี้ ที่ข้าให้เจ้าท่องกฎตระกูลไปอยู่ที่ไหนหมดแล้วฮะคำสั่งสอนตระกูลหลานข้อที่ห้าสิบสองกล่าวว่าไง
ห้ามข้องเกี่ยวกับสิ่งชั่วร้าย
เจ้าตามไปถึงเส้นทางฉงฉีแต่กลับปล่อยเว่ยอูเซียนและคนอื่นไปเจ้าจะทำผิดซ้ำแล้วซ้ำอีกเหรอกฎตระกูลหลาน ข้อที่ยี่สิบสามคืออะไร
ห้ามผูกมิตรกับมาร
ศักดิ์ศรีตระกูลหลาน เจ้าหลงลืมไปหมดสิ้นนี่คือศิษย์เอกที่ข้าอบรมสินะ
ขอถามท่านอา ใครดีใครชั่ว ใครดำใครขาว หลานจ้าน เจ้าว่าคนเหล่านี้นั้น ใครดีใครชั่ว ใครดำใครขาว
ว่างจี เจ้าทำข้าผิดหวังยิ่ง